อยู่ถ้าอย่างนั้นมึงเร่งยกทัพณบัดนี้เลย ไป
ยกทัพไปไหนพระเจ้าค่ะ
เสียงดังจัง
ไปนำตัวสร้อยทองกลับมาให้กูไง
แล้วให้ข้าพเจ้าไปเหรอพระเจ้าค่ะ
ก็ถูกต้องไงมึงเป็นแม่ทัพไงวะ
ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นแม่ทัพมานานแล้วพระเจ้าค่ะ
นี่ไม่มีใครเป็นแม่ทัพไป ในกรุงศรีอยุธยามันไม่มีคนดีมีฝีมือแล้วหรือไงวะ
หาได้เป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ เพราะตอนนี้ข้าพเจ้านำเด็กหนุ่มที่มีฝีมือดีมาฝากตัวเป็นแม่ทัพรับใช้องค์สมเด็จพระบรมษา เป็นหลานของคุณหญิงทองประศรีพุทธเจ้าค่ะ
คนไหนวะ
ข้าพเจ้าพลายงาม
ข้าพเจ้าพายเรือ
ไปไหนอะ ขอกราบฝ่าพระบาทต่อองค์สมเด็จพระพันวษาด้วยพุทธเจ้าค่ะ
เออ ดีแล้วมึงต้องการทหารเท่าไหร่ ฮะจะไปทัพเนี่ยต้องการทหารเท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
คือ
เท่าไหร่
ขอไปเลย
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่แล้ว เร็วเขาถามเนี่ยเจ้าถามเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
ไปทับไม่เคยแต่ถ้าเกิดที่เคยไปนะ1,500
เฮ้ย
1,500พะยะค่ะ
เฮ้ยไอ้หนูไม่ใช่ลูก
เอา
ค่าน้ำมันจ้ะ
อ้าว หมายถึงอะไรเนี่ย
ค่าน้ำมันเรือจ้ะ
ค่าน้ำมันเรือมึงแพงจังนะ
จำนวนทหารลูกจำนวนทหาร
ออกทะเลนะ
อ๋อ จำนวนทหารสักเท่าไหร่ข้าพเจ้าไม่รู้พุทธเจ้าค่ะแต่ข้าพเจ้าต้องการ คุณพ่อขุนแผนเป็นที่ปรึกษาในการทำศึกครั้งนี้พุทธเจ้าค่ะ
เออ
พร้อมแล้ว
กูก็ขังไอ้แผนซะลืมไปเลย ดี
พุทธเจ้าค่ะ
ไปเบิกตัวไอ้แผน ออกจากคุกหลวงบัดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย จะเจอคุณแผนแล้ว
จะได้เจอคุณพ่อแล้ว
เบิก
พ่อคุณ
ตัว พ่อแผน ยศขุนแผน
จากนี้
เอาพ่อแผนเราสนิทกัน
จะได้เห็นหน้าคุณพ่อแล้วพี่ไปเรือ
พบกับพระเอกเบิ้ลสามบ่อ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ลูกไอ้แผน
พระเอกน้องบิ๊ก
โตเป็นหนุ่มแบบนี้แล้วหรือวะ
รับบท เป็นคุณแผนขอบคุณครับเสียงตบมือครับพี่น้อง
หล่อจัด
โคตรเท่เลยอะ
อยู่ในคุกนี่ไม่มีหนวดมีเขาเลย
พ่อ
พ่อแผนสุดหล่อไหนลืมทำป้ายมา
พระสุมาข้านักโทษขังลืม มาบอกเฝ้าพระผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงศรีองค์พระพันวษาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
คุยกับกูเนี่ยไม่มองหน้ากูเลย สงสัยคงจะโกรธกูอยู่สิท่า ที่กูเรียกมึงมาวันนี้ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่กูแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพใหม่ เขาต้องการร่วมงานกับมึง เห็นมันบอกกูว่า เป็นหลานของอีทองประสี มึงพอจะรู้จักไหมวะ
เด็กทองประสี
พลายงาม ไหว้ด้วยครับคุณพ่อ
เจ้าพายงาม
ครับคุณพ่อ
พ่อพายลูกพ่อ ไอ้นั่นใครน่ะ
พ่อแพ้
ทำอะไรอะเฮ้ย
ป้ายเชียร์ป้ายเชียร์ เขียนชื่อไม่ทันเอาห้ามวางของไปก่อนนะ
ทำไม
เฮ้ย
มึง FC ขุนแผนเหรือวะ
ครับ
ชอบอะไรเขานักหนาเนี่ย
ผมชอบตอนที่เขามีเมียเยอะครับ และเขาแวบมากผมชอบเลย
เออชอบในเรื่องอะ
ชอบทั้งนอกทั้งในเลยจ้า เดี๋ยวทำป้ายเดี๋ยวทำป้ายพระพันภาษาอีกอัน
จะได้ยินที่ไหน ชอบภาษาเรื่องอะไร
เฮ้ยมันภาษาไม่เกี่ยว
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ
รอก่อนนะ
ชอบตอนคลองเมือง
ชอบเรื่องอะไร
ชอบตอนคลองเมืองคลองเมืองดี
ผมพี่สาวจากสระบุรี
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวทำพ่อหมื่นสีด้วย
ผมพี่ติ๋มนะครับ
โอ้โห
ไม่เกี่ยวเลย
คณะเรานี่มันสุดยอด
เออ
มึงนี่แฟนคลับหลายคนนะ
ดีๆทั้งนั้น
อะไร โน่นขุนแผนสุพรรณตัวจริงเขาใส่สีขาวอยู่นั่น
อันนี้ของจริง
ของจริง
อันนี้ลาดตระเวนแถวสุพรรณมาหมดแล้ว
เอาละ กูเห็นมึงทั้งหมด มีรอยยิ้มแบบนี้กูก็ชื่นใจ คงจะสนิทสนมกันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องแนะนำอะไรกันมาก ศึกครั้งนี้หวังว่ากูคงไม่ผิดหวัง ฟังคำสั่งกูให้ดี ยกกองทัพ